ไฟเดือดจากประเทศญี่ปุ่นฮะ ทัพหลวงบชลสองฮะมวยจากประเทศไทยแม่คนนี้เป็นนักมวยไทยที่เข้าไปทำมาหากินที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ปะทะ Beynoah ฮะนักชกญี่ปุ่นสัญชาติอเมริกัน
And we are on
แม่ คนนี้มีฉายาด้วยนะฮะ
T V. You're listening to Stuart Fulton and Alex Roberts.
ฉายา ของเขาคือ BlackPanther อุ้ย
Straight on with the action here.
โอ้ยเดินเบียดชวนหา
Beynoah
เรื่องก่อนเลยฮะ
makes first
BlackPanther ฮะ
Big right onto the Thai's face there.
BlackPanther นี่ เป็นชื่อของตัวละครในหนังเรื่อง The Avengers นะฮะ
He's wise he uses using his uh,
ซึ่ง เขาก็เป็นกษัตริย์ฮะแล้วก็ไม่ได้มี พลังวิเศษอะไรแต่ว่าเป็น
advantage in size, bringing that pressure.
บุคคลที่สู้
Over the tired his opponent right out.
เก่งฮะ BlackPanther อุ้ยบวกหมัดฮะโอ้เอาละ
Goes in the gut, finds himself in a bit of an awkward spot there, but gets out of the popping him into the lead post leg
โอ้ย BlackPanther ฮะ โดนกำปั้น ซ้ายทิ่มเข้าหน้าฮะ โอ้ทัพ หลวงนี่ ส่องแม่นซะเหลือเกินฮะเตะล่างบวกหมัดแล้วคืนแข้ง
of Tapruwan. Good head movement there from Beynoah.
ไป แหม ยกแรกในทัพหลวงก็ยังไม่ผลีผลามอ่ะยังดู เชิงเขาอยู่หาจังหวะดีๆเข้าทำฮะ
Spinning kick there from Beynoah. Coming up to one minute left in the first round.
แม่หมุนเตะเข้ามา สวยฮะรูปมวยสวยดีฮะ BlackPanther อุ้ยเอาฮุกซ้ายโอ้ย
Lead left hook from
โอ้ฮุก ซ้ายเข้าคางอุ้ยเหลืออะไรวะโอ้ยเอาอุ้ยยังยังแข็ง
Beynoah down onto the rice canvas.
นะฮะ BlackPanther ยัง แข็งว้ายบ่ได้แข็งครับโอ้ยหัวสักกี่เทียมเลยวะ
Tapruwan with an incredible victory.
โอ้ ตีละว้าวว่าท่านขาดคำฮุกซ้ายเข้าคางโอ้ยเตะสวนบ่
Victory.
Very impressive uh,
ถือครับ มันเหียลง ก่อน
counter that took. Uh, Beynoah didn't see it coming at all, and those are the punches that hurt you the most.
โอ้ BlackPanther หัวสักกี่ เทียมแพ้ ซ้ำถือกำปั้นโอ้ย
Absolutely beautiful work there.